เื่อน้องมันีก่อนน้องมันจะก้าวเล้าไงนไปอ่ะก้าเลามากพูดดีน้องมันจยู่ได้หรอกับไปแล้วน่ะจับต้องจับนะ เข้าใจเข้าใจครูเราเข้าไปก่อนขึ้นคเริ่มขึนแล้วนะพี่จะตามคูพี่ก็หนีรถไม่ได่จะตามคูถีรถตามไปเลยทไมมาคู่ะุเข้าใจเัี๋ยปะเ้มาตรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาแค่นี้เองมึงกับใครอ่ะทาไมอ่ะทาไมอ่ะ รถเกี่ยวคนอย่าเสือกนักเลยวะมีปัญหาอะไรบ่าวะแล้วมันพูดใส่ไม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 ่บอกให้เอารถตู้ขึนมาไงเอ๊ะอ้าวอย่านะเฮ้ยพี่ใจเย็นนิสัยอ้าวทำไมทำตัวอย่างเงี้ยครับเอ๊ะขอตามรถวันเลยแต่เราโทรตามเลยพี่เอารถตู้ขึนมาไงนิสัยยี้มไว้ไม่ได้ละเอารถขึ้นมาสิดพี่ มขึ้นมาไม่เหลียวบอกให้มาขึ้นมาดิหยุดไปตามคุยเดี๋ยวนี้เลยตามเพื่ออะไรให้มาคุยไงเออก็เนี่ยรอเดี๋ยวรอตำรวจมาปุ๊บก็ไปเลยเดี๋ยวรถถูกไปจะได้เรามาถึงปู่เพราะไม่ใช่รถถูกผู้จงั้นก็รอแป๊บอย่าควายนักเลยอย่ามึยอย่ามาไปนี่นะมึงคิดว่ามึงเจ๋งนะกอมึงเจ๋งนะกอ ้วมึงเจ๋งจริงนะมึงไม่ไม่ยืนอย่างนี้หรอกมึงไม่มาขโมยของมาชาวบ้านทั้งนี้หรอกมีสมองเปล่าเีจะควายด่าคนนี้คนนี้ไอ้ควายตัวเองทำตัวไกวๆอย่างนี้ไอลูกพ่อมึงหรออุ้ยเข้าใจดีนะอย่นี้เขาไม่มีครูแล้วงเขาไม่ได้เรียนแล้วห่ะเป็นอย่างนี้ขโมยอะไรอ่ะช็อกโกแลตขาเขาไม่ได้เรียนเล่นอยู่โรงเรียนกีฬาชฉลิมรีเข้าใจนะคะ ก็อยู่มึงก็รอกันดิก็คุณใจเรถตูคืนมาดิรอหน่อยดิไม่ไม่กล้าคนไม่กล้าเจอตำรวจอนะ่ะกูบอกให้ตำรวจตามไปเลยก็รอกันดิจะเราคืนมาดิรอได้พระหลาดได้เออรอได้รอดิเอาคืนมาดิคืนมากูยืนรอเลยเฮ้าอยูต่ตำรวจมากกูคืนเลยกูไม่เชื่อมึงรอ,อคนอยังมึงยิ่งเหี้ยโอ้ยถึงกูเหี้ยกูไม่เหี้ยมึงเอเคมา โดน<อ>ตัวป<า>ุยทิ้องปล่อยจริงๆอ่ะมึงตกปแล้วอ่ะมึงขี่ล้วมึงเป็นแม่ปัวมาขี่ปัวเออมึงอย่ามานะเฮ้ยมึงเดินตามกูแล้วเนี่ยทำเป็นนะเอาคืนมามึงจิกมึงจิกเองนะเอาคืนมาแล้วที่สำคัญคือบอกนะห่วงเมืเอเ่อไหร่ก็ได้ หัวะีมาเลยรออยู่เอารถึ้นมาได้ปได้พ่นเบอกให้เอาถขึ้นมาเียอกรพี่นกพี่นกเขาได้เดเขาได้ายลูกับพ่อต่อเหรอคะเป็นไรอ่ะเล่นพ่อไหมอ่ะ